มันถูก balance ด้วย Financial Account เงินเข้าไปลงทุนของมัน สังเกตว่าเงินเข้าลงทุนอเมริกาเนี่ยจะแบ่งเรื่องของเป็นเรื่อง Financial Account ลงทุนใน debt ลงทุนในเรื่องของ equity สังเกตนะครับว่าเงินทั่วโลกไปลงทุน equity debt อเมริกาพันธบัตรอเมริกาเยอะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของคนที่ hold US Treasury ทั้งหลายเนี่ยส่วนใหญ่ในครึ่งหนึ่งของเขาเนี่ยถูก hold โดยเฟดเองนะครับ
พบกับคอร์ส DR หุ้นนอกตัวเล็กกำไรไม่เล็ก ที่จะพาคุณไปศึกษา Investment Team กับการวางแผนลงทุนใน DR เรียนรู้การวางแผนเทรด DR จริง ตั้งแต่ Market Maker จนถึง Corporate Action ทำความเข้าใจโครงสร้างและพฤติกรรมราคาของ DR ที่สัมพันธ์กับหุ้นแม่และค่าเงิน จัดพอร์ตให้ชนะในระยะยาว รวมทั้งพาส่องรายชื่อ DR ที่น่าจับตามองในปี 2026 ไปพร้อมกับอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญทั้ง 6 ท่าน อบรมวันที่ 7 14 และ 21 กุมภาพันธ์ 69 ณ โรงแรมอวานีรัชดากรุงเทพ สแกน QR Code เพื่อดูรายละเอียดเพิ่มเติมและลงทะเบียนราคาพิเศษ หรือโทร 081-173-9000 081-173-9000
ปกติเนี่ยมันมีประโยคหนึ่งถ้าว่าแพ้ว่าจริงไหมครับ ใน 100% ของการลงทุนนะ 80% ของเวลาหุ้น sideway 10% หุ้นขาขึ้น 5% เป็นหุ้นที่ panic 85% เป็นหุ้น sideway ดีกว่านะครับ 10% หุ้นขาขึ้น 5% หุ้น panic แล้วเรามักตายตอน panic ถ้าว่าประโยคนี้จริงไหมครับ 85% ของเวลาหุ้น sideway นะ เราก็ไม่กลัว หุ้นขาขึ้นเราก็ไม่กลัว เรากลัวเดียวคือ หุ้น crisis panic หุ้นต้มกบเนี่ย หุ้นต้มกบนะครับ ไม่ใช่ panic เพราะเนี่ยมันจะซึม มันจะซึม สังเกตไหมครับตอนนี้ ไม่มีใครพูดเรื่อง naked short เลยนะ สังเกตไม่มีใครพูดเรื่อง naked short เลยนะครับ แต่เมื่อประมาณสักปี2ปีไปแล้วจะมีคนพูด naked short นะครับ ท่านดูนะปกติ indicator ที่ผมดูเนี่ยนะครับ credit spread นะครับ credit spread เนี่ยบ่งบอกว่าเอาตัว triple B bond ลบด้วยพันธบัตรนะครับ จะสังเกตนิดนึงนะครับว่าตอน Lehman Brothers Lehman Brothers เป็นแรงกำเนิด VI มโหฬารเลยนะ เป็นพันคนนะเกิดในยุคนี้นะครับ เพราะทำไมครับช่วงนั้นน่ะ ผมชี้ให้ดูรูปนี้นะครับว่า credit spread เนี่ยสูงสุดในรอบเกือบ100 ปี แสดงว่าเราซื้อหุ้นนะตรงนั้นน่ะ ถูกสุดในรอบ100 ปี นะครับ ถัดมาเนี่ยลองดู credit spread ตอนนี้นะ credit spread ตอนนี้บ่งบอกว่าอะไรครับ ไม่มีปัญหาเรื่องสถาบันการเงิน นะครับไม่มีปัญหาเรื่องสถาบันการเงิน สภาพธุรกิจ ถึงแม้ไม่ว่าจะมีบางบริษัทเบี้ยวบอนไปนะไม่จ่ายบอนยืดอายุบอนไป แต่ไม่ถือว่าเป็นวิกฤต ภาพใหญ่ยังอยู่ได้นะครับอยู่ได้นะครับ ไอตัว VIX Index นะครับอันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งนะครับที่ว่าเวลาดูเนี่ยถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยนะครับ VIX บ่งบอกความเสี่ยงนะครับ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม VIX นะ ความเสี่ยงอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นในโลกนะ ถ้าท่านเห็นระดับ 70-80 อ่ะท่านควรทำไงครับ VIX บ่งบอกความเสี่ยงนะครับปกติเนี่ยจะอยู่ในระดับ 10 ถึง 15 นะครับ 10 ถึง 15 บ่งบอกว่าไม่มีความเสี่ยงนะครับ ถ้า VIX อยู่ระดับ 80 70 80 ท่านควรทำไงครับ ถ้า VIX อยู่ระดับ 70 ถึง 80 ท่านควรทำไงครับ ท่านไหนซื้อครับ ท่านไหนขายครับ ท่านไหนเลิกยุ่งกับมัน แต่เชื่อไหมครับว่าเศรษฐีเนี่ย เศรษฐีนะครับ เล็งแถว 70-80 เลย แล้วอดทนให้ได้ภายใน1 เดือน นะครับอดทนให้ได้ภายใน1สังเกตนะ แล้วปรากฏว่ารอบนี้คนที่รวยเนี่ยมาจากใครครับ มาจากกลุ่มหนึ่งนะครับที่ไป long VIX long หมายถึงว่า long แถว 10 ถึง 15 แล้วหวังว่าทรัมป์ policy เนี่ย จะมีก่อให้เกิด uncertainty ต่างๆพอ long ปุ๊บ VIX ขึ้นเขากำไรเยอะด้วย ฉะนั้นเนี่ยทรัมป์ policy ก่อให้เกิดเศรษฐีใหม่หลายคน แต่ถ้าเราไม่ long VIX เราควรทำไงครับ long ทองก็ได้เป็นตัว hedging ไว้นะครับ hedging ไว้ครับ นะครับ
CSI Pack คอร์สเรียนการลงทุนที่มาแรงที่สุดในปี 2024 ที่จะไม่พลาดเทรนด์การลงทุนในปี 2025 เริ่มเรียนได้ทันทีสอนโดยกูรูด้านการลงทุน อาทิ เซียนมี่ อาจารย์ทิวาชินธาดาพงศ์ ดร.วิศิษฐ์ องค์พิพัฒนกุล ดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร อาจารย์สุทน สิงหสิทางกูล อาจารย์กวี ชูกิจเกษม และอาจารย์ประกิต สิริวัฒนเกตุ ชมคอร์สการลงทุนได้มากกว่า 500 วิดีโอ จัดหมวดหมู่เพื่อง่ายต่อการเรียนและอัปเดตวิดีโอเข้ามาใหม่ๆตลอดทั้งปี ศึกษาทั้งการลงทุนภายในประเทศและต่างประเทศ มีแพ็กเกจสมาชิกให้เลือกถึง 4 แบบ ทั้งรายเดือน ราย 3 เดือน ราย 6 เดือน และรายปี รายเดือนเพียง 1,990 บาท และรายปีที่คุ้มที่สุดเพียง 6,990 บาท ตกวันละ 19 บาทเท่านั้น สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม โทร 0811739000 หรือแอดไลน์ @csisociety
สังเกตนะครับว่า inflation ตอนนี้นะครับ อเมริกายังนิ่ง ๆ อยู่นะ PCE เนี่ยนะครับ personal consumption เนี่ยยังคงนิ่ง ๆ อยู่นะครับ นิ่ง ๆ อยู่นะครับ bond yield ของอเมริกาดีของไทยนะครับดีของไทยนะครับ โอเค ถัดมาเนี่ย เป็นเรื่องของการที่ว่าผมมองใครดูคลิปผมก็จะรู้นะครับว่าเมื่อ2-3เดือนที่แล้ว ผมบอกว่าเงินบาทจะแข็งขึ้นแตะ32นะครับส่วนหนึ่งอเมริกามันเจอเรื่องภาวะ triple deficit นะครับขาดดุลหมดเลยนะครับ การค้าดุลบัญชีเดินสะพัดดุลบัญชีงบประมาณ พูดง่ายขาดดุลแบบนี้เนี่ยค่าเงินมันอยู่ไม่ได้หรอกนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ อเมริกาเนี่ย ไอ้ขาดดุล3อันเนี่ยนะครับ ขาดดุล3อันเนี่ย มันถูก balance ด้วย financial account เงินเข้าไปลงทุนของมัน สังเกตว่าเงินเข้าลงทุนอเมริกาเนี่ยจะแบ่งเรื่องของเป็นเรื่อง financial account ลงทุนใน debt ลงทุนในเรื่องของ equity สังเกตนะครับว่าเงินทั่วโลกไปลงทุน equity debt อเมริกาพันธบัตรอเมริกาเยอะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของคนที่ hold US Treasury ทั้งหลายเนี่ยส่วนใหญ่ในครึ่งหนึ่งของเขาเนี่ยถูก hold โดยเฟดเองนะครับ นะครับ โดยถูกโฮโดยรัฐบาลกลางเขาเองนะครับ ที่เหลือมีอะไรครับ จีนญี่ปุ่นอะไรต่างๆอังกฤษเนี่ยทั้งหมดเนี่ยสามอันเนี่ยเกือบครึ่งหนึ่งของประเทศที่เหลือนะครับ สังเกตนะครับว่า ตอนนี้มีแค่อังกฤษที่เดียวที่เพิ่ม weighting ของพันธบัตรสหรัฐนะครับ ที่อื่นทั้งจีนญี่ปุ่นลดหมดลดลงหมดนะครับ การที่ว่าจีนญี่ปุ่นลดลงหมดแบบนี้ขาย bond สำหรับ bond yield มันจะขึ้นเรื่อยๆครับ อันนี้ก็เป็นภาพบอกว่านะครับว่าค่าเงินดอลลาร์เนี่ยแข่งขันไม่ได้แล้วนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามค่าเงินดอลลาร์สูงระดับ140 130อย่างเงี้ยแสดงว่าค่าเงินต้องอ่อน นะครับ ค่าเงินต้องอ่อนนะครับ คนที่ไปลงทุน FCD account อ่ะนะครับ FCD account เนี่ย ออกไปเยอะสุดเนี่ยตอนเงินบาท 36 37 นะ ได้ดอกเบี้ย 5% แต่ขาดทุนค่าเงินไปแล้ว 10% นะครับ หลายคนก็ถามผมจะลงทุนดีไหม ผมว่าเนี่ยถ้าค่าเงินแข็งอีก 10% คุณได้ดอกเบี้ย 5% มันไม่คุ้มนะครับมันมีเรื่องของ swap rate อีกนะครับ ของไทยนี่เป็นไงบ้างนะครับ ของไทยเนี่ยเป็นอย่างนี้ครับว่า อันนี้ August นะค่าเงินบาทแข็งขนาดนี้ ค่าเงินบาทแข็งขนาดนี้นะครับ ถ้าแข็งขึ้นไปอีกประมาณสัก อีก 5-10% นะ ความแข่งขันเราเนี่ย จะเหมือนก่อนต้มยำกุ้งนะ นี่คือเนี่ยนะครับ โทษที20 ปี โอเค โทษทีอันนี้คือก่อนต้มยำกุ้งนะครับ โอเค ถ้าค่าเงินของเราเนี่ยแข็งขึ้นไปอีกประมาณสัก 7-8% เนี่ย เราจะใกล้เคียงกับสมัยก่อนทำหนึ่ง ถ้าแข็งขึ้นไปอีก 10% 12% เนี่ย เราจะใกล้เคียงกับสมัยก่อนต้มยำกุ้ง แสดงว่าแถว28อีก 10% ก็คือเท่าไหร่ครับ29อ่ะ30 29 30อ่ะ เราจะไปใกล้เคียงกับสมัยต้มยำกุ้ง อันนี้คือไม่ใช่ดูจากค่าเงิน absolute นะครับเป็นลักษณะที่ว่าไทย real effective exchange rate อะ ไทย real effective exchange rate effective หมายถึงว่าแข่งขันกับคนอื่น real หมายถึงว่าเปรียบเทียบเงินเฟ้อนะครับ ฉะนั้นค่าเงินบาทแข็งเนี่ย ใครบอกว่าโฟเข้าดีนะครับแต่ผมกลัวว่าอะไรครับ เราจะแข่งขันไม่ได้อะ แข่งขันไม่ได้อะครับ ถัดมานะครับ อันนึงที่ผมดูอีกอันนึงนะครับ ผมดูตัวเลข M2 นะครับ M2 เนี่ยนะครับเมื่อไหร่ก็ตาม M2 growth สูงๆเนี่ยนะครับ M2 growth ปรับตัวเพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับ หุ้นก็เตรียมตัวเพิ่มขึ้น
ห้อง Line CSI Investment สำหรับทุกท่านที่สนใจด้านการลงทุน เราจะมีข้อมูลส่งให้ทุกวันตลอดที่ธนาคารเปิดเพียงสแกน QR Code เข้ามารับข่าวสารข้อมูลด้านการลงทุนได้อย่างต่อเนื่องทุกวันทั้งหมดนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ